รายการนี้คือรายการในการรับชมสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วมาแล้วครับผม ต้มมาม่า ต้มมาม่าใส่ เนื้อเศษกับ ลูกชิ้นเนื้อ เนี่ย สุกพอดีพร้อมอยู่พร้อมกินเนาะ มาปรุงรสชาติเพิ่มเติมนี่ใส่เครื่องปรุง ในซองมาม่า เนี่ย แล้วก็มาตามไปด้วยนี่ครับ กระเทียมเจียวจากซองมาม่า ปรุงลงไปเลยจัดเต็มจัดเต็ม มา คนๆให้เข้ากันเนาะ นี่ ให้ทั่วถึงทั่วถึงมาชิมอีกรอบว่าปรุงเครื่องปรุงจากซองมาม่าเขาจะแซ่บถูกลิ้นถูกปากเราหรือเปล่า ก็พอใช้ได้นัวนัว นัวนัวจากเครื่องปรุงซองมาม่าแต่ไม่ใช่ตามใจที่เราชอบ ปิดไฟเลย นี่เปิดไว้นาน เดี๋ยวเส้นมาม่าเขาจะดูดน้ำเขาจะแห้งเกินไปมาปรุงเครื่องตามใจเราชอบครับ ทีนี้เนาะ จวดจวด พร้อมมาปรุงเครื่องกันเลยเนาะ นี่ขั้นแรก ปรุงเครื่องตามใจเราชอบ ใส่พริกป่นพริกผง ผมชอบเผ็ดเผ็ด ก็ไม่ต้องเผ็ดเยอะเผ็ดมาก เอาเท่านี้พอดี ตามด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนชา2ช้อนชา3ช้อนชา4ช้อนชานุ่นแล้วจัดไป มาตามไปด้วยน้ำปลาเพิ่มความเค็ม นิดหน่อย จวดจวดเจาะเจาะ มาตามความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาว เก็บสดๆจากสวน มาคนๆโคงเลงโคงเลงให้เข้ากัน ทั่วชาม หลังจากปรุงเครื่องปรุงลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ มาชิมอีกสิ รสชาติจะเป็นยังไงปรุงเครื่องปรุงตามใจชอบไปแล้ว จวดจวด พร้อมอยู่พร้อมกินพร้อมเท ใส่ถ้วยใส่ชามบิ๊กบิ๊กกินอยู่แซ่บๆตามบ้าน เมนูกินง่ายๆยามหิว ปลาสายเป นะครับ มาครับมาเทใส่ถ้วยใส่ชามกันเลย นุ่นแล้วเต็มเต็ม ชอบชอบแซ่บแซ่บในยามเวลาหิวเวลาอยากสุดยอดอยู่แล้วนี่ครับเมนูเห็ดกินง่ายๆต้มมาม่าเนื้อเศษเปื่อยเปื่อยกับลูกชิ้นเนื้อ ปรุงรสชาติจัดจานจัดจานตามใจเราชอบตามใจเราอยาก ปรารถนาอยากกิน นี่ครับใส่ถ้วยใส่ชามบิ๊กๆมาตั้งในโต๊ะพร้อมกินโต๊ะอาหารนี่มาโรยความหอมไปด้วย พริกไทยพริกไทยผมชอบผมชอบ นี่ เดี๋ยวค่อยคนเข้ากันเนาะ มาตามไปด้วยถั่วงอกถั่วงอกนี่ครับ จวดจวด ตามไปด้วย ใบโหระพาเพิ่มความหอมอุ้ยมา จัดเรียงสักหน่อยสิ ให้มีสีสัน งามๆพร้อมอยู่พร้อมกิน จัดเต็มครับ หิวแล้วหิวแล้วได้กินหอมชวนหิวน้ำลายแตกแล้วครับมากินแซ่บนัวน้ำกันครับผม เฮ็ดกินง่ายๆตามหิวตามอยากเวลาเราเลิกงานมาเหนื่อยๆกินยังไงก็แซ่บครับผม จวดจวดน้ำกันครับ มาครับพร้อมอยู่พร้อมกินเนาะหิวเต็มที่แล้วเนาะ ก็กินง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ไม่เลิศหรูไม่เลิศหราและก็ฟังข่าวไปด้วยแต่ นี่เนาะ ข่าวด่วนข่าวเด็ดเนาะช่วงนี้เนาะ แต่ก็ฟังข่าวไปด้วยแต่เสียงก็ไม่ได้ยินหรอกเนาะเดี๋ยวจะผิด ลิขสิทธิ์ของเขาเนาะ ก็ฟังใส่หูนี่แหละครับ มา เป็นอยู่แบบวิถีบ้านๆของเรา อย่างนี้สบายใจดีกว่า ลิขสิทธิ์ก็ไม่ผิดไม่มีอะไรเปิด ฟังแต่เสียง แมลงร้องยามคืนเนาะวันนี้เนาะ ลูกชิ้นเนื้อ พร้อมชิ้นเนื้อ จัดเต็ม ผมว่าใช้ช้อนเนี่ย ตักกินเต็มปากดีมาก ดีกว่าไปใช้ตะเกียบเนาะหรือช้อนส้อมเนี่ย เขาจะไม่มีน้ำซุปเขาในช้อนมันจะไม่แซ่บถึงปากถึงลิ้นเท่าไหร่ จัดลงไปเลย แซ่บเต็มอิ่ม แบบบานๆตามใจชอบของเรา ลูกชิ้นเนื้อ นี่พร้อมชิ้นเนื้อเปื่อยๆนี่พร้อมเส้น หมี่สำเร็จรูปเส้นมาม่า